สวัสดีครับคุณลูกค้าได้เกิดจัดส่งชักยิง C หนึ่งเก้าหนึ่ง A นะครับนี่ก็หมดแล้วครับเหลือกระบอกสุดท้ายของทางเดือนนี้นะฮะเดี๋ยวก็ค่อยสั่งเข้ามาใหม่ มีตัวปืนแมกกาซีนเป็นประกบเป็นโลหะประกบนะฮะ ทั้ง ทั้งกระบอกครับผม นี่ก็ใส่ลูกให้กันแล้วกัน ใส่ลูก กันนะครับ สามน่าจะวัดความแรงด้วยลูกค้าให้วัดความแรง ความแรงน่าจะประมาณร้อยกว่า ครับ ปึ๊บปึ๊บมา แรงเท่าไหร่ โอ้โหแรงครับร้อยสี่สิบเอ็ดนะฮะจุดหก นี่ครับ โอ้ร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ดโอ้ไม่ไม่ตกถือว่าแรงอยู่ นี่ร้อยสามเจ็ดจุดหนึ่งฮะนุ้ยจัดส่งให้ครับสนใจก็ทักมาที่ร้านบีกันพะเยานะครับผมครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับสนใจสินค้าอะไรก็ สั่งซื้อจัดส่งทันทีครับ